สวัสดีครับผมรอน วันนี้เราอยู่ในเกม Ark Survival Evo Evolution ไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Ark Survival นะ ซึ่งจริงๆ จุดเริ่มต้นของคลิปนี้เนี่ยก็คือการที่ผมเล่นเกมชิลๆแล้วก็ไปเจอบั๊กอะไรแปลกๆนะ ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากจะอัดหรอกครับผมแต่เพราะผมเจอบั๊กอะไรแปลกๆแล้วด้วยความที่ไม่มีคลิปจะลงด้วยนะ ผมก็เลยตัดสินใจมาอัดเกมนี้นะครับผมซึ่งเอาตรงๆก็คือผมไม่อยากจะเริ่มต้น part ที่1ใหม่ด้วยนะคือผมมีความผูกพันกับเจ้าสามเขาเจ้า raptor แล้วก็เจ้านกโง่ๆนั่นด้วยนะครับผมคือไม่อยากจะเริ่มต้น part ที่1ใหม่นะครับผมโอเค ซึ่งตอนนี้ทุกคนอาจจะตั้งคำถามว่าผมกำลังทำอะไรนะ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังตอน timelapse นะ คือตอนนี้เนี่ยผมกำลังเดินทางจากพื้นที่ด้านล่างที่ทุกคนเห็นเตียง2อันได้ปะนั่นพื้นที่ด้านล่างตรงนั้นนะผมกำลังเดินทางไปพื้นที่ด้านบนนะครับผมซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่สวยมากๆนะผมเจอตอนที่ผมไป ทำ quest ที่เราให้เราไปหิมะนะผมก็ขี่เจ้านกไปนะผมเพื่อที่จะไปหิมะ แล้วผมก็ไปเจอจุดนั้นเนี่ยผมซึ่งมันโคตรที่จะสวยเลย ผมก็เลยตัดสินใจที่จะขี่เรือนะผมจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนเนี่ยผมซึ่งถามว่าไกลไหมโคตรไกลเลยนะผมตอนแรกเนี่ย คือผมมีไดโนเสาร์อีก3ตัวนะผมที่ผมทิ้งไว้ที่บ้านนะผมคือจะเป็นตัวแรกก็คือเจ้าคอยาวนะผมคือเจ้าคอยาวแม่งตัวใหญ่เกินนะมันเอาไปไม่ได้นะผมพยายามทำบั๊กให้มันขึ้นไปนะแต่มันก็ไปไม่ได้โอเคเอาเป็นว่าจะอธิบายแค่นี้แล้วกันนะครับผมโอเคไปชมคลิปกันเลยฮะ โอเคครับเราถึงจุดแล้วนะ นะเดี๋ยวเราจะไปสำรวจนะเอานกไปสำรวจกันนะลงมานี่เจ้านกเจ้านกลงมานี่ เจ้านกโอ้โหผมมีวิธีนะนี่เราเอาไว้นี่นะครับผมส่องไปแล้วก็ กดให้มันมานะครับผมกดนี่เรียกมันมานะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็ ขี่นกไปสำรวจกัน let's go โอเคนี่คือจุดที่ผมไปเจอมาแล้วแบบโอ้โหโคตรที่จะสวยทุกคนดูดิคือแบบมันดูน่าจะปลอดภัยมากๆนะแต่ ดูทรงแล้วแบบมันน่าจะมีสัตว์อันตรายเยอะนะไม่กล้าลงเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีชุดไม่มีอะไรนี่ไงผมว่าแล้วเนี่ยมันมีแบบสัญลักษณ์อย่างนี้เท่ากับความตายแน่นอนนั่นไง raptor เดี๋ยว ผมว่าผมคิดอะไรออกแล้วว่ะ เดี๋ยวผมจะไปเอาสไปโนมานะ มานี่เจ้าลูกรัก มานี่ตามพ่อมานี่ทุกคนผมมีแบบ ผมมีแผนอะไรดีๆผมบอกเลยว่าตรงนั้นจะต้องโล่งแน่นอนเมื่อเจอสไปโนผมนะคือบอกเลยว่าสไปโนผมเนี่ยโคตรที่จะโหดคือผมไปเจอตอนที่มันแบบมันบั๊กนะคือตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่แบบริมภูเขานะคือถ้าเกิดเราขึ้นไปบนภูเขาเนี่ยเราสามารถแบบจับมันได้นะแล้วมันเป็นตัวที่โหดมากๆนะเพราะว่ามันแบบฆ่า raptor ยังได้นะไม่ใช่ฆ่า raptor ฆ่า T-Rex raptor มันเป็นตัวโง่ๆนะ โอเคนี่คือ raptor นะผมไปฆ่ามันเลยสั่ง กดคำสั่งไอ้กดไม่ติดโอ้โหมันกดยากกดเย็นกดไม่ติดโอเค ฆ่า raptor เลย ฆ่า raptor ไปฆ่ามันเอา raptor ตาย <laughs> เราเหลือจะเชื่อ นี่คือสิ่งที่ผมชอบทำนะก็คือการเอาสไปโนให้มันตามผมนะแล้วก็ให้มันฆ่าแบบนี้นะคือจริงๆผมมีเนื้อเยอะมากนะเพราะว่าผมเอาสไปโนมาฆ่าแบบนี้นะคือผมจับมันได้ตอนที่มันเลเวล1นะทุกคนดูว่าผมแบบฆ่าจนมันเลเวล12อ่ะคิดดู raptor ตรงนั้นก็ไม่รอดอย่าคิดว่าตัวเองจะรอดไปฆ่ามันสไปโนลูกพ่อ เฮ้ยมีคาโน่ด้วยตัวนี้ผมจะจับนะและตั้งชื่อว่าบิ๊กบอย ถามว่าสัตว์กินพืชรอดไหมไม่รอดสไปโนมาฆ่ามันสไปโนมึงติด bug มึงเป็นอะไรมึงติด bug ไม่สไปโนไปฆ่ามันไปฆ่ามัน ไปฆ่ามันเลยสไปโนสไปโนมึงฟังกูบ้างดิโว้ไปฆ่ามัน ฆ่ามัน ไปเลย คอยดูคอยดูแบบโคตรโหดอะสไปโนผมแบบอัพ damage กับเลือดแค่นี้ไม่อัพอะไรเพิ่มจากนั้นอีกแล้วอัพแค่ damage กับเลือดนี่จากการมัน คือคาโน่ผมไม่ฆ่ามันแล้วกันนะคือจะจับมันนะอยากจับมันเอาอยากมีส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วมว่างั้นเอาหนีหนีหนีเจอโอ้กระตุกกระตุกเจอสไปโนผมถึงกับหนีนะเก็บมันไว้แล้วกันนะสำหรับคาโน่นะมันจับได้นะแล้วมันก็น่าจับจริงๆตัวมันก็กากมากๆนะคือเจอ raptor ผมก็ฆ่าก็ตายแล้วนะแต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมคิดไปคิดมาผมคิดว่าแบบถ้าเกิดมีมันเดี๋ยวถ้าเกิดตอนที่ผมเอาสามเขามาขนของมันน่าจะฆ่าสามเขาผมแน่เลย ผมว่าฆ่ามันทิ้งซะดีกว่าเดี๋ยวมันเป็นปัญหา ไปฆ่ามันเอา <laughs> เอามีคนซวยมีคนซวยแทนเหลือจะเชื่อสไปโนอย่าทำเขา เราไปทำตัวที่มันโหดร้ายเช่น มันเลเวลไหนเลเวล11นะช่างมันเถอะฆ่ามันไปเลเวล11เอาจริงนะเอา raptor มาฆ่ายังได้นะมันไม่ได้เก่งนะสำหรับคาโน่เนี่ยโอเคจัดการมันเลยลูกพ่อ จัดการมันฆ่ามันฆ่ามันคือแบบ easy นะไม่ต้องกลัวว่าสไปโนจะตายนะเลือดพันกว่านะจะไปกลัวอะไร นี่ตายเป็นที่เรียบร้อยอย่ามาซ่ากับพี่นะน้องนะ โอเคครับลงเดี๋ยวผมจะวิ่งไปเอาตัวสามเขาหรือ raptor อะไรแบบนี้มานะ โอเคผมจะเอาตัวนี้นะไปแบบเคลียร์หินก่อนนะเพราะว่าทางค่อนข้างรกมากๆเลยคือตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แบบเอาไว้ปั๊มหินนะผมเอาไว้ปั๊มหินคือแบบ มันปั๊มหินได้เยอะนะแล้วพอปั๊มแร่อะไรพวกนี้ด้วยคือมีแร่เยอะเพราะไอ้นี่แหละโอเคออกไปเลยเอาติด bug เหลือจะเชื่อ <laughs> ทุกคนจะเห็นว่าผมไม่พา pickaxe ไม่พาอะไรคือจริงๆเหตุผลก็คือผมพยายามทำให้ตัวเองเบานะไม่ได้เพราะอะไรหรอกตัว raptor กัดทีเดียวน่าจะตายเลยนะแล้วก็อยากจะบอกด้วยนะครับผมว่าแบบนี้เนี่ยผมตายไม่ได้นะคือผมปรับโหมดอะไรไม่รู้นะคือตายไม่ได้ ตายปุ๊บมันเริ่มเลเวล1ใหม่ให้เลยนะแล้วแบบ มันเริ่มที่เลเวล10มั้งจำไม่ผิดคือมันตายไม่ได้นะคือผมเล่นมาผมยังไม่ตายเลยนะเพราะงั้นก็ผมจะพยายาม save ตัวเองให้ที่สุดนะเพราะว่าผมตายไม่ได้นะนี่ผมเอาตัวนี้ไปเคลียร์ทางนี่ทางโล่งเลยเห็นปะ คือโล่งจะจัดนะโอเคมันหินมันเต็มแล้วนะเดี๋ยวผมไปเอาสามเข่ามา มาแบบว่าขนหินให้แล้วกันนะน้องไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ไปเอาสามเขามาให้ไม่แม่สิพี่อะไร เฮ้ยวันนี้สามเขามานี่ raptor แกก็ตามมาด้วยทาชิ raptor คือไดโนเสาร์ตัวที่3ที่ผมจับได้นะเพราะว่าการที่เรามี raptor ช่วงแรกๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบโคตรสบายนะคือมันล้มคาโน่ยังได้นะโคตรโหดนะจริงๆผมจับได้2ตัวนะแต่ไม่เล่าแล้วกัน story มันแบบน่าเศร้าเดี๋ยวค่อยเล่า ไปเลยเด็กแว้นนี่โคตรเร็ว <laughs> เด็กแว้นนะทุกคนคือแบบโคตรโหดแล้วแม่งโคตรเร็วเลยคือแบบเร็วจัดแต่แม่งหยุดยากมากคือมันหยุดยากมากนะ ก็นี่หยุดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอาหินจากอีกตัวนึงตามมานี่ ตามมาโอเคลงก่อนเดี๋ยวไปเอาหินมาใส่มันด้วยนะเพื่อให้มันแบบเพื่อให้ตัวทุบหินผมจะได้ทุบหินเยอะๆนะเอาหินมา เพื่อเอื้อสุดเลยเอาไม้มาด้วยเอานี่มาด้วยเอามันเอา เชี่ยเอาไดโนเสาร์หายเอาหายหมดเลยเอาเหลือจะเชื่อเอาเดี๋ยวไดโนเสาร์หายไปไหนเอามันจูผมปะเนี่ยเฮ้ยมานี่ก่อนนี้ เฮ้ยมานี่ก่อนโอเคลงมานี่ก่อน นี่คือเกมนี้เป็นเกมที่กระตุกมากนะผมเล่นมาแล้วแบบมันดูโคตรกระตุกอะแบบถ้าไดโนเสาร์มันขยับเยอะๆเนี่ยแบบมันกระตุกมากแล้วมันขึ้นไปทำไมบนนั้นนี่เหลือจะเชื่อ มา raptor กระโดดพาพ่อขึ้นไปหน่อย เออขึ้นไม่ได้ชี้ ลงมานี่ขึ้นไปทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันนะโอเคทุบหินนะเราเคลียร์ทางให้โล่งเลยนะเพื่อที่เราจะแบบ จะได้แบบขนของง่ายๆเดี๋ยวมีของอีกเยอะนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจะมาขนกันใน part หน้า part นี้เอาไดโนเสาร์ไปวางก่อน โอเคทุบหินเลย ทุบให้หมดเลยนะนี่อันนี้ก็ทุบด้วย ทุบด้วย นี่เราเคลียร์ทางให้โล่งเพื่อที่เราจะแบบจะได้ขนของง่ายๆเอาแล้วมึงบังจอทำไมโอ้เหลือจะเชื่อ โอเคครับ ไปเลย นี่โจรสลัดกูไคเจอร์ raptor แกคิดว่าห้าวมากละเจอทาชิไปดิเจอทาชิผมตั้งชื่อ raptor ตัวนี้ว่าทาชินะมันเป็นตัว main ผมใน ROV นะครับ โอเค นี่กราฟิกนะผมแบบ คือเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบกระตุกมากๆเลย คือมันกระตุกมากคือผมปรับคือบางคนอาจจะคิดว่าพี่มึงกระตุกเพราะมึงปรับ epic หรือเปล่ามันไม่เกี่ยวนะคือต่อให้ผมปรับ low มันก็แบบมันก็กระตุกอยู่ดีอะคือผมพยายามปรับ resolution ให้มันแบบให้มันน้อยๆนะแต่มันก็แบบก็กระตุกอยู่ดีมันเป็นอะไรไม่รู้นะถ้าใครรู้วิธีแก้นะว่ามันแก้ยังไงนะช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคือมันไม่รู้เป็นอะไรมันกระตุกมากเลยนะคือเวลาไดโนเสาร์ขยับเยอะๆนี่แบบมันโคตรกระตุกอะ คือเรื่องกราฟิกไม่มีปัญหานะคือกราฟิกเนี่ยแบบมัน run ไม่เป็นไรนะแต่อีไดโนเสาร์เนี่ยเป็นไรไม่รู้นะคือแบบขยับนิดๆหน่อยๆก็กระตุกแล้วโอเคตามมาไม่บ่นเยอะละ โอเคเราจะพาไดโนเสาร์นะทุกคนไปไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะ เอาสามเขาไปขนของกันใน part หน้าเอา raptor มึงถิ่นกูอย่าห้าว อย่าห้าวเอาตายหมดเลยเอา โอ้สไปโนมึงเป็นอะไรเนี่ยโอ้คิดจะจัดการ raptor อะไร raptor <laughs> มันแบบฆ่าหมดเลยโอ้เอาไม่เหลือ ไม่เหลือผมพูดเลย ไม่เหลือหยุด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 อย่าฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าพวกกินพืชเราแบบที่นี่ต้องมีไดโนเสาร์กินพืชบ้าง โอเค เฮ้ยสามเขา <laughs> เอาสามเขาเพิ่งมา น่าจะหนักอยู่ นี่โอเคหยุดนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคก็เราก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราขอดูของสไปโนนิดนึง นี่ดูเนื้อเยอะมากคือจริงๆเนื้อเยอะกว่านี้นะแต่ทิ้งไปหมดแล้วเพราะว่ามันเยอะเกินนะไม่รู้จะเอาไปทำอะไร นะครับผมคือแบบมันเยอะจัดๆอ่ะนี่ใน raptor ก็มีเยอะมากๆนะคือแบบ คือจริงๆอ่ะมันเยอะกว่านี้มากๆนะแต่แบบผมเก็บไปหมดแล้วคือทิ้งไปหมดแล้วไม่รู้จะเอาทำไมนะ ก็โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างกับคลิปนี้นะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็แค่มาแบบ มาให้เพื่อให้รู้อะว่าผมจะอัด Ark Survival แล้วนะเดี๋ยวใน part หน้าครับผมเดี๋ยวเราจะมาขนของกันนะครับผมโอเคเราขอเริ่ม part 1ใหม่ตรงนี้เลยนะโอเคแล้วเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye ครับ